อืม
นะ นี่แม่
อืม
มันอัดได้พรุ่งนี้ค่อยดู
ไม่ได้ฉันยังไม่ง่วง ไม่เคลียร์ให้รู้เรื่อง ฉันไม่สบายใจ
อืมโอเค
อืมอืม อืม
หืม
ดูลูลูสิ
เอ่อ เอ่อ ฮะ โอ้ ฉันออกไปดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง
อย่าไป
ประตูเปิดอีกแล้ว
ทำไมในห้องลูกสาวมีเสียง
เราไปดูกัน นี่แม่ กล้าไปดูคนเดียวไหม ฉันไปทางนี้ โอ้โอ้ โอ้ ลูลูปล่อยมือปล่อยมือลูลูปล่อยซิ นี่บ้าเป็นไงบ้างบ้า เออไม่เป็นไรแล้ว